สวัสดีค่ะพี่น้อง
ไลฟ์สดเหรอ
ไม่ได้ไลฟ์สด
โอ้ยมาพอศิลปินดัง
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณแม่
ไม่ใช่ intro นี่มันลิขสิทธิ์เหรอ
บ่
หลานฉันก็เป็น เราเรียนจบ
สวัสดีค่ะโซเฟียอะ ปลาซิวได้หลายบ่อะอัปเดตหน่อยสิได้อะไรมั่งไม่ ถ่ายคลิปค่ะลูก หนูได้อะไรมั่งวันนี้นะ
ปลาซิวสองตัวปลาดุกสอง
ปลาซิวสองตัวปลาดุกสองตัว
อยากเล่นเด็ก
ฮะ
ป่าปูง
อยากเล่นเด้งดึง
เออเย่คันเย่เล่นลากันเล่นนะไป ให้ขึ้นนะ
จริงๆเราโตแล้ว
ลองหา
ไม่ได้ มันจะหัว
ตัวหนัก
พูดลูกเสือขาว
ปุ๋ยรุ่งอรุณดีกับทุกนาไร่ ดีกับทุกคน
ยังไม่มาเลยแม่
ภาพไปทำไมนิดนิด
ค่ำคุณล่ะ
ชัดเลยขายของโสมโอทีดี ดีดิเพราะเขามีซิงค์มีแอลคานิทีน มีอะไรอีกอ่ะ มีวิตามิน B2 B3 B6 และ B12 และมีสองมาตรการ เดี๋ยวอย่าพึ่งโสมโอทีขวดใหญ่แค่10 บาท
ไลฟ์สดเลยก็ได้นะ
เอาเลย
ไม่มีสัญญาณลูก
สวยแล้วมีค่าปลาป่า
โซเฟียเป็นผู้ของผู้นี้ผู้นี้ โซเฟียผู้นี้เป็นของแม่จ้ะโซเฟียของผู้นี้ เฮ้ยเป็นลูกสาวเป็นทหาร
ไปไป เล่นเกม
อย่างเหรอ
เล่นเกม
โอ้ บาง
ขอมอบรางวัลผลงานความหอมยอดเยี่ยมแห่งปี
ให้นายนางไปไลท์ใหม่ปรับผ้านุ่มเข้มข้น
ใช้เดียวหอมนาน3เท่า ใช้ได้นานไหมเนี่ย
ปลาปากลูกดอกนี่ลูก
ลองไปใช้กันดูนะครับ
ปลามีให้ลูก หนึ่งดอก20 3ดอก50
เอาจักดอกนี่ห้าดอกบ่ เดี๋ยวมาห้าดอกจับมาห้าดอก
50แม่
เดี๋ยวไปห้าดอก เอาไปปลา
ปลาให้ปักนี้ลูกปลาให้เสียบนี้
อยู่ในกรอบขาวแล้วค่ะ
เราเขาไม่ได้ต้องเสียบนี้อย่างเดียว
ว้าย
ให้พวกนี้ลูก
ปลาใส่นี่นี่บ่ปลาลูกโป่งนี่บ่
ตาใหญ่ตาเล็กตาใหญ่
นี่บ่ลูกโป่งนั่นบ่ครับนี่ลูกโป่งพี่ นี่บ่
ไม่ได้ ได้หนึ่งตัวลูก
อ้าวได้หนึ่งตัวแล้ว ได้แล้วเหรอ
อันนี้คือ ปลาปักกันปลาไม่ปักปลา หนึ่งดอก20 3ดอก50
ได้ตัวน้อยบ่
ตัวไหนดี
ใช่เหรออ้าวไม่เอาเป็ดเหลืองๆนั่นนะมันสวย
นี่อันนี้น่ารักกว่า
ปุ๋ยรุ่งอรุณ ดีกับทุกงานดีกับทุกคน
เอาไหมล่ะ
โสมโอ
ได้ละบ่ คุณไปเล่นนะคุณไป
บอใหญ่มันยาก
ของโสมโอที
นู่นไปปลาอันนู้นนั่นปะ
อันนี้มีวันทุกเบอร์
มีวิตามิน B2 B3
ได้ได้
เอาลูก
เอากี่ดอก
เดน่า
เอา3ดอก
อย่าพึ่งโสมโอที
เวลาสิเล่นนั่น
ได้สองอันบ่ แจกสองลูก
หนึ่งดอกชุดละหนึ่งอันครับ ชุดละหนึ่ง ตามนั้นเลยลูก
โอ้ยบิน
ตัวตาใหญ่นะมั้งก็คืออันเนี้ย ตุ๊กตาเล็ก ต้มส้ม ตาเล็กตัวนี้ครับ
โอ้ยนี่น่านั่นดีกว่าลูก
เรียบร้อย พวงแก้หนึ่งอันครับคุณเนี่ยพวงแก้หนึ่งอัน แล้วน้ำส้มใหญ่
เออ
เอานี่พอลูก
ตุ๊กตาเล็กพวง
พวงกุญแจ
อันนี้พวงกุญแจมาจาก
งานแม่ลูก
มันใหญ่ไปลูกมันใหญ่ไป
พวงแก้ยางกันนี้
เอาอันน้อยๆน่ะนะสีม่วงน่ะเป็ดเออนั่นแหละ
น้ำส้มหนึ่งอันครับ
เอามันเหี่ยออกจากตะกร้าไหมลูก
ขอมอบรางวัลผลงานความหอมยอดเยี่ยมแห่งปี
ให้ไฟนานไปไลท์ใหม่ปรับผ้านุ่มเข้มข้น
ใช้เดี่ยวหอมนาน3เท่า ใช้ได้นานไหมเนี่ย
มาใหญ่ลูกปลาซอย
ลองไปใช้กันดูนะครับ
ไปเล่นน้องปลาซอยจังสิได้ลูก
ใหญ่เอาปลาตอน20 บาท
หนึ่งดอก20ครับ
เออ
หนึ่งดอก20ครับ
2 บาทเลยอ้าวถ้าเราต้องเดียวกันเดี๋ยวไม่ต้องเอาหรอก
ไปลูกพากันไปเล่น
เล่นเอาแล้ว
ไปเล่นไป
วิแม่
ไม่เอาอ่ะเล่นเลย
นี่อันนี้มา
ไปปักกันนู่นก่อนอีกไป
ไปพาน้องเล่นเอาลูก
นี่
นนไปปลานนไปปัก
เจ็บ แม่จวกนี่
เล่นยังก็เล่นก็
แม่นี่ดีป่ะปะ เป็นอะไรง่ายดิ ไปปะ ได้ไม่ได้ก็มา มันได้กระแทก
ดีกับทุกคน
เอาเล่นลูก
แม่เอาใส่ตะกร้าเอาตา
มีซิงค์ B3 B6 เดี๋ยวอย่าพึ่งโอทีขวดใหญ่แค่10 บาท เอาเลย
ได้นางเลือกนะ ก็นั่นไงค่ะอันนี้ก็ได้
แม่มันถูกมันถูก
มันฟุก
มาแล้วเบิร์ด40 บาทว่าได้จะถูกเลย
มีตักปลาด้วยนะ ตักไปทำไมเลี้ยงเหรอ จะเลี้ยงทำไม จะตักจะตัก
ไปมาแล้ว
นั่นมาแล้วพากันเล่นลูก
อ่ะ ไปต่อ EP 2ค่ะ